สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับจะพาทุกคนครับมาเที่ยวฮะสวนสาธารณะครับที่อยู่บนเนินเขาครับซึ่งเป็นจุดชมวิวครับเอนโซทาวเวอร์ด้วยนะครับบรรยากาศหลักล้านครับทางเดินขึ้นบันไดมาระหว่างทางครับก็จะมีต้นไม้เปลี่ยนสีนะครับต้นไม้เปลี่ยนสีพี่วุฒิบอกมาแล้วสองคลิปนะครับว่าพี่วุฒิมาช่วงนี้ครับมันยังไม่ตรงนะครับมันจะต้องมาประมาณสิบ ตั้งแต่วันสิบพฤศจิกายนขึ้นไปนะครับ ช่วงนะครับต้นไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีครับจะสวยงามครับแต่ขณะที่ที่พี่วุฒิมาก็มีต้นไม้เปลี่ยนสีขึ้นมาแล้วครับหลอมแหลมลำไรครับพอเป็นกระแสให้ได้ดูกันนะครับให้ได้ดู ว่ามันสียังไงครับอันนี้ก็คือต้นไม้เปลี่ยนสีครับเขาก็เปลี่ยนเป็นสีส้มสีแดงครับเรื่อยๆขึ้นมาแล้วนะครับ คิดดูว่าถ้าเกิดว่ามันเขาเปลี่ยนทั้งหมดนะครับบนภูเขาแห่งนี้ครับจะมีต้นไม้เปลี่ยนสีครับสีสดใสสวยงามครับเหมือนอย่างเราขึ้นไปทางเหนือครับไปที่อ่างขางครับไปดูซากุระบานหรือไปดูพญาเสือโคร่งนะครับช่วงนั้นนะครับใบสีเขียวเขาไม่มีเขาจะมีแต่ดอกล้วนๆเลยณเหมือนณที่นี่ก็เหมือนกันครับถ้ากลางเดือนพฤศจิกาขึ้นไปแล้วครับเราจะไม่เห็นสีเขียวของต้นไม้นะครับเราจะเห็นเป็นใบไม้สีเขียวครับหลากหลายสีสันสวยงามครับสวยงามอลามตาครับอยู่ที่สวนสาธารณะครับนำซานครับนำซานปาร์คครับประเทศเกาหลีครับพี่วิพี่วุฒิเดินขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ถ่ายดอกไม้เปลี่ยนสีให้ดูนะครับไม่ใช่ดอกไม้เลยครับเป็นใบไม้เปลี่ยนสีให้ดูนะครับขนาดว่าเขายังบานไม่เต็มเขายังผ่า เปลี่ยนสีไม่เต็มที่ก็ยังสวยครับสวยจริงๆเลยฮะต้นนี่ฮะเป็นต้นเมเปิลครับเมเปิลใบเล็กครับมีใบเล็กใบใหญ่ครับมีหลายขนาดนะครับมีหลายสีจริงสดใสจริงครับขึ้นมาอากาศก็เย็นสบายสบายประมาณสิบสี่องศาครับวันนี้พี่วุฒิขึ้นมา สิบสาม สิบสี่ องศาครับใส่เสื้อฮิต Heattech ขึ้นมาก็สบายสบายอุ่นๆครับไม่ต้องใส่เสื้อหนาวครับให้พุงบวมนะครับ อันนี้เราใส่ Heattech ครับ Heattech ก็เหมือนเป็นเสื้อยืดธรรมดาแขนยาวครับแต่ว่าเขากันความหนาวได้ครับมีหลายระดับหลายราคานะครับก็ของพี่วุฒิใช้ประมาณเอ่อแค่ต่ำกว่าสิบ สิบองศาลงมาครับเพราะว่าอากาศก็ยังไม่ไม่มีหิมะตกนะครับถ้าเกิดมีหิมะตกเราก็ต้องใช้ Heattech ที่มันเป็นลบ ลบศูนย์องศาลงมาครับมันก็สบายอบอุ่นครับนี่คือบรรยากาศครับ ต้นไม้ครับใบไม้เปลี่ยนสีครับแต่ว่ายังเปลี่ยนไม่หมดนะครับขนาดเปลี่ยนไม่หมดก็ยังสวยงามขนาดนี้เลยครับขึ้นมาเรื่อยๆครับก็จะมีอนุสาวรีย์ฮะเหมือนอย่าง อากงหรืออะไรเนี่ยก็เราไม่รู้เราอ่านไม่ออกนะครับและเราเห็นอยู่ไกลๆนู้นเลยนะเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยก็คือเอน เอนโซทาวเวอร์นะครับซึ่งมีกระเช้าขึ้นไปเดี๋ยวพี่วุฒิจะลงให้ดูอีกทีนะครับขึ้นไปชมวิวฮะบนหอคอยอันนี้คือหอหอคอยครับที่มีข้างบนมียอด ส่ง สายเนี่ยส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ครับของเกาหลีครับแห่งแรกๆของประเทศเขานะครับ ที่ดัง สีแดงสีขาวอยู่ยอดเอนโซทาวเวอร์แห่งนั้นนะครับณสถานที่แห่งนี้บริเวณย่านๆนี้ครับก็จะเป็นที่ถ่ายหนังซีรีส์ฮะซีรีส์เกาหลีเรื่องดังครับ อีวอนคลาส ครับเขาก็จะมาถ่ายด้านนี้นะครับเพราะว่าที่นี่ครับบรรยากาศดีมากๆเลยแต่อินวอนคลาสที่มาถ่ายณจุดนี้ก็จะถ่ายกลางคืนนะครับสวยครับสวยจริงๆใคร ใครเป็นสาวกซีรีส์เกาหลีก็คงจะรู้นะครับว่าอีแทวอนคลาสเนี่ย เรื่องเขาเป็นยังไงครับสนุกสนานขนาดไหนครับนี่คือบรรยากาศครับสามร้อยหกสิบองศาครับพี่วุฒิยืนอยู่ด้านบนครับนำซานปาร์คครับเป็นภูเขาครับจะเห็นตึกรามบ้านช่องของกรุงโซลครับไกลๆนู้นลิบๆนั่นแหละนั่นก็คือ เอนโซทาวครับเป็นหอคอยชมเมือง กรุงโซลครับแล้วก็ชมแม่น้ำฮันกังนะครับสวยครับบรรยากาศสวยทางขึ้นก็มีบันไดครับมีกำแพงครับถ่ายรูปด้านบนนี้นะครับมันจะสวยจริงๆเลย จะเขียวขจีแล้วก็จะมีใบไม้เปลี่ยนสีครับมีกำแพงครับตัดเป็นแนวครับขึ้นเขาแบบสวยจริงๆครับสวยเขาเลยมาถ่ายซีรีส์เกาหลีณที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วพี่วุฒิเหมือนเคยครับจะเอาภาพดีๆเอาสิ่งดีๆครับช่วงนี้พี่วุฒิอยู่ที่เกาหลีครับนี่คือบรรยากาศครับใบเมเปิลที่ยังไม่เปลี่ยนสีครับเป็นแฉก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 ครับใบเมเปิลนี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ ที่ประเทศแคนาดาครับเขาติดอยู่ที่ธงชาติของแคนาดานะครับนี่คือใบไม้เปลี่ยนสีครับใบเมเปิลครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับขึ้นมาที่บนเขาครับนำซานปาร์คแห่งนี้ครับเวลาตอนเย็นๆครับแดดร่มลมตกครับอากาศก็รู้สึกจะเย็นพอยิ่งเย็นเท่าไหร่ก็ยิ่ง ยิ่งอากาศยิ่งเย็นครับเย็นจริงๆเย็นสมคำว่าเย็นจริงครับพอตกดึกนะครับก็ลดลงมาครับต่ำกว่าสิบองศาครับเย็นฮะเย็นสบายแต่ว่าเราก็ไปเดินครับช้อปปิ้งตามที่แหล่งถนนคนเดินนะเดี๋ยวพี่วุฒิออกจากนี้ไปก็จะกลับไปที่ฮงแดครับเป็นที่พักของพี่วุฒิครับก็ยังไม่นอนครับไปหาอาหารกินครับไปเดินชมครับบรรยากาศของเกาหลีครับเป็นซึมซาบ รู้สึกฟาร์มวัฒนธรรมแล้วก็ เอ่อบ้านเรือนของเขาครับซึ่งไม่เหมือนอย่างประเทศไทยครับของเขานี่แสงสีเสียงเขาจะเยอะหน่อยครับกลางคืนครับก็จะชอบติดไฟครับตามหน้าร้านต่างๆครับ สวยครับสวยจริงๆเลยเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีครับมองเท่าไหร่ก็ ก็ไม่เบื่อครับเหมือนอย่างเราขึ้นไปอ่างขางครับเราไปดูซากุระครับแต่ที่นี่ครับใบไม้เปลี่ยนสีมีหลากหลายสีนะครับวันนี้กราบสวัสดีครับที่นำซานปาร์ค